สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แม่ป้าพาทำพากินก็มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมาเสนอเมนูแกงเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะเพื่อนๆ เครื่องปรุงของเราก็จะมีตะไคร้พริกแล้วก็หัวหอมนะคะ บางท่านก็อาจจะใส่ ผักอย่างอื่นลงไปตามด้วยนะคะ เครื่องแกงของเราส่วนมากก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพราะว่าแม่ป้าทำทานเป็นประจำก็จะใส่สูตรนี้ค่ะ ตำตะไคร้ให้ละเอียดก่อนนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ใส่ พริกแห้งแล้วก็หัวหอม ตามลงไปโขลกให้ละเอียดค่ะ หน่อไม้ดองของแม่ป้าก็จะเป็นหน่อไม้ดองที่ทำเองนะคะเพื่อนๆ ชอบทาน ชิ้นใหญ่ๆก็ทำชิ้นใหญ่ๆค่ะ ส่วนผักก็จะมีใบแมงลัก แล้วก็ใบกระเพราเพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็มาดูวิธีการทำได้เลยค่ะแม่ป้าก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปก่อนนะคะ นิดนึงไม่ต้องเยอะเพื่อที่จะเอามาผัดเครื่องแกงค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นพอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เครื่องแกงลงไปค่ะ ผัดเครื่องแกงจนมีกลิ่นหอมเลยนะคะ เครื่องแกงของเราถ้ามีกลิ่นหอมก็จะเพิ่มรสชาติเพิ่มกลิ่น ให้มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นค่ะเพื่อนๆ กลิ่นหอมฉุยขึ้นมาเลย หอมมากๆ เครื่องแกงของแม่ป้าส่วนมากก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ตะไคร้หัวหอมแล้วก็พริกค่ะ จะเอาเป็นพริกสดหรือว่าพริกแห้งก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่ เครื่องในไก่ลงไปค่ะ ก็จะมีตับไก่กึ๋นไก่แล้วก็หัวใจไก่นะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปแล้วก็ผัดรวมกัน อีกสักพักหนึ่งค่ะ ประมาณสักหนึ่งนาทีสองนาที ให้มีกลิ่นหอม จะได้ไม่คาวด้วยค่ะ พอผัดเครื่องในไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นแม่ป้าก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ พอท่วมเครื่องในไก่ก็พอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ พอคลุกคลิก จากนั้นก็จะใส่หน่อไม้ส้มหรือว่าหน่อไม้ดองค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมว่าหน่อไม้ดองนี่มันจะเปรี้ยวมากนะคะ เพื่อนๆก็ต้องล้างซะก่อนนะคะ สักหนึ่งน้ำ เพราะถ้าไม่ล้างเลยก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวเกินไป ค่ะ จากนั้นแม่ป้าก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะค่ะ กะพอประมาณรสชาติให้พอดีค่ะ เพราะว่า หน่อไม้ดองของเราก็จะมีรสชาติความเค็มของเกลือที่หมักดองไว้แล้วก็มีนะคะเพื่อน เติมผงนัวลงไปนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ค่ะ จากนั้นก็รอให้เดือด รอให้เครื่องในไก่สุกดี แล้วก็หน่อไม้ดองสุกดีก่อนนะคะ เมื่อทุกอย่างสุกดีแล้วแม่ป้าก็จะใส่ใบแมงลักนะคะเพื่อนๆ บางท่านก็จะใส่แต่ใบแมงลักนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองใส่ใบกะเพราลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆ รสชาติจะเผ็ดร้อนขึ้นมาเลยค่ะ รสชาตินี่จะกลมกล่อม หอมอร่อยยิ่งขึ้นไปเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูอาหารของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้ดองนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำรับประทานนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้อร่อยค่ะ แม่ป้าทำทานเป็นประจำลูกๆชอบมากค่ะเพื่อนๆ ลองทำทานนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้แม่ป้าพาทำพากินก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ